สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทั้งแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มนะคะจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ ห้าเหรียญนะคะ ช่วงนี้การเงินนะคะ รายจ่ายเยอะนะคะ คนวันอาทิตย์เขาเรียกว่ารายจ่ายมารออยู่หน้าประตู หรือบางคนมีโอกาสเสียเงินก้อนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ต้องรอบคอบเรื่องการเงินนะคะ แปดถ้วยมักจะหมดไปกับอาหารการกินนะคะ บางคนนะคะเขาเรียกว่าอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ เต็มตู้เย็นนะคะ เต็มโต๊ะนะคะ หรือเรียกว่าเลิกงานมาก็ต้องแวะตลาดซื้อของนะคะ กักตุนเต็มตู้เย็นนะคะ นะคนวันอาทิตย์ในช่วงนี้เขาเรียกว่ากินเยอะนะคะ ทานเยอะนะคะ มีโอกาสน้ำหนักตัวขึ้นนะคะ ต้องระวังพวกพวกแป้งนะคะ พวกเบาหวานนะคะ พวกน้ำตาลนะคะ สามถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะ นะมีโอกาสได้รับคำเชิญไปร่วมงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะ สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ หรือบางคนก็กินทานอาหารร่วมกันกับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะ Temperance นะคะ รายจ่ายก็เรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ มีดวงเดินทางนะคะ นะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้ ถ้าในเรื่องของการงานนะคะ ออนไลน์โซเชียลโดดเด่นนะคะ หรือประเภทสินค้านะคะ Delivery นะคะ โลกออนไลน์นะคะ ส่งถึงที่นะคะ หรือประเภทมอเตอร์ไซค์แท็กซี่นะคะ งานทางด้านประเภทนี้โดดเด่นนะคะ หรือประเภทช่างเกจิช่างไอเดียนะคะ ความสวยความงามนะคะ เขาเรียกว่าแจมตลาดได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันนะคะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่ามักจะมีคนที่มีเจ้าของนะคะ เข้ามาผัวพันด้วยนะคะ บางคนมีโอกาสเจอกันทางออนไลน์โซเชียลนะคะ นะเราก็ต้องดูดีๆนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวง เลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะ มีเลขห้า เก้า สาม สี่นะคะ ห้า เก้า สาม สี่นะคะ ต่อไป คน วันจันทร์ ขอโทษค่ะ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์นะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ เป็นไพ่แห่งความฝัน ความหวัง ความจินตนาการนะคะนะถ้าในเรื่องของการงานช่วงนี้นะคะ คนวันจันทร์นะคะ ประเภทความสวยความงามนะคะนะประเภท เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ช่างเกจิ ช่างไอเดีย ช่างออกแบบนะคะ ช่างดีไซน์นะคะ หรือธุรกิจตัวเองนะคะ ที่ทำอยู่นะคะ ยังแจมตลาดได้นะคะเขาเรียกว่ายังมีชื่อเสียงนะคะ ยังมีลูกค้านะคะ พูดปากต่อปากนะคะ เจ็ดเหรียญด้านของการเงินนะคะ มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ บางคนนะคะ เก็บออมนะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิต หรือบางคนเขาเรียกว่าคำนวณการเงินแทบตลอดนะคะ ช่วงนี้นะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่อนข้างละเอียดค่อนข้างรอบคอบนะคะ สองดาบนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ ช่วงนี้เอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ สัญญาเก่าๆสัญญาใหม่ๆ มีโอกาสเริ่มเซ็นสัญญาใหม่นะคะ ความคิดของบางคนก็เรียกว่า ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เขาเรียกว่าตัดสินใจไม่ได้นะคะสองดาบราชินีพระจันทร์นะคะ ความคิดวกไปวนมานะคะ จะเอายังไงดีนะคะเขาเรียกว่าการตัดสินใจที่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ เดอะฟูล ช่วงนี้นะคะ คนวันจันทร์นะคะ บางคนมีดวงเดินทางแบบ กระทันหันได้ หรือบางคนเกี่ยวข้องกับการงานทำงานไปด้วย พักผ่อนไปในตัวนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะคะ มีโอกาสซื้อโน้ตบุ๊กใหม่นะคะ <coughs> สุขภาพนะคะของคนวันจันทร์นะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงมักจะเกี่ยวข้องกับ เสริมเติมแต่งนะคะศัลยกรรมนะคะ อย่างบางคนอย่างน้อยๆก็ ช้อปปิ้งนะคะ หรือว่า เปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนสีผมนะคะ เรียกว่าการเงินบางคนมักจะหมดไปกับกิเลสของตัวเองนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ ใครหลายๆคนก็เรียกว่ายังอยากจะชิลๆสบายๆนะคะ เขาเรียกว่าไม่ยึดติดกับใครนะคะ อาจจะแค่คุยๆนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นความรักที่ยังไม่ยอมเปิดเผย หรือเรียกว่ายังปกปิดซ่อนเร้น เรียกว่าความรักที่เป็นความลับนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะ มีเลขสองเจ็ด สองศูนย์นะคะ สองเจ็ดสองศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวัน อังคาร คนวันอังคาร <coughs> หนึ่งถ้วยนะคะช่วงนี้คนวันอังคารอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีมาให้โอกาสดีๆเข้ามาให้นะคะหรือใครที่รองานอยู่นะคะช่วงนี้มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะสี่ดาบรอคอยนะคะรอเวลารอจังหวะนะคะรอโอกาสนะคะ หนึ่งดาบมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะช่วงนี้นะคะจะทำอะไรนะคะเขาเรียกว่าคนวันอังคารต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จนะคะแต่ทุกอย่างก็ต้องลงมือทำนะคะเรียกว่าความสำเร็จก็รออยู่นะคะบางคนมีโอกาสเดินทางนะคะ นะไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะสองไม้เท้านะคะงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะต่างประเทศหรือการมองการไกลมองไปถึงอนาคตมองไปถึงวันข้างหน้า นะคะการทำวีซ่านะคะช่วงนี้นะคะเกี่ยวกับการเดินทางก็เรียกว่าจะได้ดีประสบผลสำเร็จนะคะด้านของการงานนะคะสองดาบขอโทษสองไม้เท้านะคะเขาเรียกว่าจะทำอะไรในช่วงนี้ต้องมีคนช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือสิ่งต่างๆต้องมีคนเขาเรียกว่าต้องมีคนช่วยเหลือมีที่ปรึกษานะคะต้องมีบัดดี้นะคะบางสิ่งบางอย่างเราทำคนเดียวไม่ได้นะคะคิดคนเดียวไม่ได้นะคะอาจจะต้องมีคนช่วยคิดช่วยชี้แนะนั่นเองนะคะ งานทางด้านออนไลน์โซเชียลนะคะนะโดดเด่นนะคะส่วนทางด้านของสุขภาพช่วงนี้นะคะระวังเกี่ยวข้องกับกระดูกบางคนเกี่ยวข้องกับฟันนะคะ นะถอนฟันอุดฟันนะคะผ่าฟันอะไรพวกนี้ได้นะคะบางคนเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะ <coughs> ส่วนทางด้านของ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะมีเลขหนึ่ง สี่หนึ่งสองนะคะหนึ่งสี่หนึ่งสองนะคะ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธห้าดาบคนวันพุธวันนี้นะคะ จะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะโดยเฉพาะอารมณ์ของเรานะคะนะเขาเรียกว่าค่อนข้างจะดื้อนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะการงานวันนี้อาจจะโดนขัดแข้งขัดขาจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมกลุ่มนะคะวันนี้นะคะถ้ามีอะไรก็ขอให้เราเงียบขอเรานิ่งนะคะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นนะคะไปได้ด้วยดีนะคะ ราชินีดาบนะคะนะเราก็ไม่ยอมนะคนวันพุธนะคะเขาเรียกว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะถ้าเป็นถ้าไม่ผิดก็ไม่ค่อยจะยอมใครนั่นเองนะคะ นะในช่วงนี้นะคะใครที่ทำงานทางด้านประเภท ออยู่ใกล้กับคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะคะวันนี้เราอย่าเขาเรียกว่าอาจจะโดนเพ่งเล็งนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะบางคนรู้สึกอึดอัดนะคะในสถานที่ทำงานอยากออกงานอยากเป็นงานอยากย้ายงานได้ด้วยนะคะบางคนมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะช่วงนี้นะคะ Judgment นะคะนะก็ต้องใช้สติเขาเรียกว่าต้องมีสมาธินะคะนะก็ต้องรอบคอบนะคะช่วงนี้นะคะคนวันพุธนะคะ Judgment เขาเรียกว่าคำพิพากษานะคะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพหลุดพ้นจากความทุกข์นะคะใครที่เครียดเครียดสิ่งใดนะคะจะหลุดพ้นจากความทุกข์ใจทรมานใจนะคะ มีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันได้นะคะถ้าในเรื่องของการงานมีโอกาสย้ายงานแบบกระทันหันแต่เราก็มีโอกาสได้งานใหม่แบบกระทันหันได้ด้วยหรือใครที่มีคดีความคดีความสิ้นสุดศาลยกฟ้องนะคะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดนะคะเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะ นะใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะเขาเรียกว่า เป็นไพ่แห่งการหลุดพ้นนั่นเองนะคะเจ็ดถ้วยความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์เข้ามาในความคิดมากมายนะคะเขาเรียกว่าว่างเป็นไม่ได้คนวันพุธชอบคิดนะคะส่วนทางด้านของ การเงินรายจ่ายเยอะนะคะนะแต่เราก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าแก้ไขนะคะสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะรอดไหมไหวไหมก็ไหวนะคะรอดนะคะแต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะบางคนเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บได้ด้วยนะคะโชคลาภนะคะหมายเลขบัตรประชาชนนะคะสามตัวหน้าสามตัวหลังนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะมีเลขห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส โทษค่ะ คนวันพฤหัสนะคะอัศวินไม้เท้านะคะช่วงนี้มีดวงเดินทางบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะการติดต่องานการประสานงานนะคะนะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารช่วงนี้นะคะโดดเด่นนะคะโดยเฉพาะประเภทเซลล์นะคะเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่นะคะนะการพูดการติดต่อนะคะก็เรียกว่าจะได้ดีนะคะ The Fool นะคะความสุขความสบายอกความสบายใจนะคะบางคนอาจจะทำงานไปด้วยหรือว่าพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะสี่เหรียญการเงินนะคะรู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นอยากเก็บอยากออมอยากประหยัด อยาก มัธยัสถ์นะคะ หก ถ้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับสถานที่เก่าๆนะคะมีโอกาสกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะธุรกิจก็จะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมาอุดหนุนตลอดนะคะช่วงนี้เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับ เพื่อนเก่าๆนะคะมิตรเก่าๆลูกค้าเก่าๆความรักใครที่โกรธกันเคืองกันทะเลาะกันก็จะได้กลับมาพูดมาคุยมา ยูเทิร์น return กันใหม่นะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะมาจากแดนไกลนะคะบางคนอายุห่างกันหลายหลายปีได้ด้วยนะคะสุขภาพช่วงนี้ระวังการเดินสะดุดหกล้มชนโน้นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะคะด้วยความไม่ระวังนะคะโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ศูนย์สี่หกนะคะศูนย์ศูนย์สี่หก นี่คือดวงของคนพฤหัสต่อไปนะคะคนวันศุกร์ วันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ Judgment นะคะคำพิพากษานะคะช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะ เรียกว่ารอบคอบมากขึ้นหรือเขาเรียกว่าบางคนปรงๆกับชีวิตได้ด้วยนะคะอดีตที่ผ่านมาอาจจะสอนอะไรมามากมายนะคะทำให้เรารู้สึกว่าจะมีความ รอบคอบหรือกับการใช้ชีวิตที่ไม่ประมาทนั่นเองนะคะช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์ก็เรียกว่า ใครที่ทุกข์ใจทรมานใจกังวลสิ่งใดนะคะดวงของเรากำลังจะดีขึ้นนะคะนะเขาเรียกว่าจะหลุดพ้นนะคะจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเครียดหรือว่าใครที่มีคดีความคดีความสิ้นสุดนะคะศาลยกฟ้องนะคะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราโดนลงโทษหรือใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะโหดวงดี Wheel of Fortune นะคะจะมีโชคมีลาภแบบฟลุกๆนะคะ Wheel of Fortune นะคะ Judgment เขาเรียกว่ามีโอกาสได้อะไรแบบกระทันหันได้คาดไม่ถึงนะคะงานแบบฟลุกๆเงินแบบฟลุกๆนะคะได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะบางคนมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงหรือบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้นะคะบางคนมรดกจากบรรพบุรุษก็ได้หรือเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่า จะซื้อจะขายจะแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะดวงดีนะคนวันศุกร์นะคะ อัศวินดาบนะคะมีดวงเดินทางนะคะแบบกระทันหันบางคนทำงานแข่งกับเวลาก็ได้นะคะรีบไปรีบกลับนะคะได้ด้วยเนี่ยนะคะในเรื่องของการงานคนวันศุกร์พร้อมลุยพร้อมสู้นะคะอัศวินดาบเขาเรียกว่าเดินหน้านั่นเองนะคะเป็นคนที่ มุ่งมั่นนะคะในเรื่องของการงานนะคะ The Chariot นะคะบางคนถึงขั้นเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะใครที่คิดอยากเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะวีซ่านะคะผ่านนะคะเรียกว่าการทำวีซ่าก็จะผ่านบางคนมีโอกาสซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่นะคะรีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะใครที่กำลังมองถึงการซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถนะคะช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะประสบผลสำเร็จนะคะเรียกว่าช่วงนี้คนวันศุกร์มีดวงเดินทางนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะนะของคนที่มีคู่ครองมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบกระทันหันได้นะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ หมายเลขบัตรประชาชนนะคะสามตัวหน้าสามตัวหลังนะคะรวมทั้งหมายเลขยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชค เสี่ยงถึงไว้นะคะส่วนเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะคะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะคะนี่คือดวงของคนวันศุกร์นะคะต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะห้าไม้เท้านะคะการงานนะคะช่วงนี้ของคนวันเสาร์เรียกว่ามีการแข่งขันสูงนะคะนะแต่เรา ก็เป็นคนขยันนะคะเรียกว่าเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะคะในเรื่องของการงานนะคะ นะถ้าบางคน มีโอกาส ได้งานใหม่ๆด้วยนะคะใครที่ทำใครที่รอเรื่องการงานอยู่นะคะหรือการงานช่วงนี้นะคะประเภท บางคนเปิดเป็นร้านโชห่วยหรือว่าเป็น ร้านอาหารตามสั่งนะคะบางคนอาจจะเปิดเป็นบ้านเป็นออฟฟิศก็ได้นะคะช่วงนี้นะคะงานทางด้านประเภทนี้นะคะยังเจมตลาดได้นะคะเรียกว่ายังอยู่ได้อยู่นะคะ นะการงานเราขยันเรากระตือรือร้นอยู่แล้วนะคะสี่ดาบนะคะรอคอยบางบางสิ่งบางอย่างรอเวลานะคะหรือว่ารอจังหวะบางคนการงานในช่วงนี้อาจจะเงียบๆไปบ้างนะคะแต่ยังไงเราก็ยัง ยังไปได้อยู่นะคะยังไม่ถึงกับเงียบเหงาซะทีเดียวนะคะสองถ้วยนะคะความรักความผูกพันนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆนะคะช่วงนี้กัลยาณมิตรใหม่ๆความรักมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะพักผ่อนร่วมกันนะคะคนโสดนะคะจะพบรักนะคะบางคนมีโอกาสเจอกันในสายงานก็ได้ด้วยนะคะ สุขภาพนะคะกล้ามเนื้อนะคะปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขาบางคนฟันนะคะเกี่ยวข้องกับปวดฟันถอนฟันอุดฟันช่องปากช่องฟันนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขห้าสี่สี่สองนะคะห้าสี่สี่สองนะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ